เพลินพุงวันนี้จะพาไปดู 10 อย่างของแพงในเซเว่นไม่ว่าจะเป็นน้ำขนมของกินเล่นของเวฟหรือแม้กระทั่งไอติม มาดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้างก็ไปรับชมกันเลยครับ มาทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิว 10 ของกินที่ราคาแพงในเซเว่นบางอย่างอาจจะไม่ได้แพงแต่เรียกว่าราคาค่อนข้างสูงละกัน เพราะบางอย่างอาจจะได้ปริมาณเยอะบางอย่างได้ปริมาณน้อยเดี๋ยวมาดูกัน 10 อย่างมีอะไรกันบ้าง มาเปิดอันแรกเลยอันนี้คือชา
ใช่
ยี่ห้อพ็อกค่าชาเนี้ยถ้าเราไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะมันจะราคาถูกกว่าน้ำเปล่าอย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ยผมกินประจำแต่ในเซเว่นบ้านเราขาย75
ใช่ ประมาณ25-30 ไหม
บาทน่าจะเป็นชาที่มูลค่าสูงที่สุดในตู้แล้ว
คือ
นี่
เรียกว่าแพง category เดียวกันอะแต่ปริมาณก็เยอะนะ
อ่ะ เยอะปริมาณนี่คือ 1.5 ลิตรลองชิมดูรสชาติจะเหมือนสิงคโปร์เหมือนต่างประเทศไหม อันนี้เป็นชาเขียวกลิ่นมะลิอร่อยเลยรสชาติน่าจะมาตรฐานทั่วโลก
อ๋อหวานน้อยหวานน้อย
หวานหวานหอมๆ ถ้าเทียบกับชาปกติทั่วๆไปปกติไม่ได้แพงมากเพราะว่าขวดหนึ่งขาย 20-30 มันก็จะอยู่ประมาณ 500 ml แต่เนี้ยมันอยู่ 1,500 75 บาทก็ลองไปคิดกันดูว่าแพงหรือถูกนะอันต่อมาผมนี่อันนี้คือเรียกว่า
อืม
Melty Kiss Fruity มันคล้ายๆช็อกโกแลตนำอ่ะ
ช็อกโกแลตนำอะ
ซึ่งอันนี้เป็นรสชาติช็อกโกแลตอันนี้เป็นรสชาติสตรอเบอรี่กล่องนึงเนี่ย
สตรอเบอรี่ กล่องหนึ่ง
59 บาทถือว่าแพงนะเพราะมันเบามากเฮ้ย
เกือบ 60เลยนะ เปิดยังไงอะ
แกะมานี่
อ๋อตรงนี้
น่ารักมากแกะมาเป็นอย่างนี้เป็นแบบกิมมิคญี่ปุ่นอ่ะ มันก็จะเป็น feel แบบให้อ่านแต่ซึ่งอ่านไม่ออกเพราะเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ผลิตจีนนะและข้างในก็จะเป็นถุงเล็กๆอย่างนี้มีทั้งหมด6ชิ้น
อันนี้ช็อกโกแลต
อุ้ยชิ้นละ10 บาทนะนี่
โอ้
นี่ชิ้นละ10 บาทนะนี่ผมไม่แน่ใจมันต้องแช่เย็นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ย
เป็นเหมือนกะละแมคาราเมลเลย
ช็อกโกแลตมันมีความแบบแปลกๆอ่ะมันไม่ได้แบบเข้มข้นจัดอ่ะหมายถึงตัวสตรอเบอรี่นะมันมีความหวานๆผมรู้สึกว่าอาจจะต้องไปแช่เย็นนิดนึงใครที่ดูอยู่เอาไปแช่เย็นก่อนก็ได้นะแต่สำหรับผมวันนี้รู้สึกว่าเฉยๆ
อืม
รสชาติมันแปลกๆนิดนึง
ใช่
อันต่อมาผมนี่อันนี้คือ Nestle โกโก้คันนี่บางคนงงอ้าวทำไมมันแพงกล่องนี้เนี่ยราคา84 บาท
อืม
น่าจะแพงที่สุดในบรรดาพวกเขาเรียกอะไรซีเรียลอาหารเช้ามันน่าจะด้วยความที่ปริมาณมันเยอะด้วยส่วนหนึ่งคือถามว่าแพงไหมอาจจะไม่ได้แพงแค่เขาขายปริมาณเยอะมูลค่ามันเลยสูงใน
ซีเรียล อาหารเช้า อืม
category เนี้ยอันนี้ถือว่าแพงที่สุดแล้ว84 บาท
อืม
ซองก็จะเป็นเงินปกติทั่วๆไป
อันนี้คือแบบน่าจะอยากกินเองเลยซื้อมา
อันนี้คือของแท้
อันนี้คือเขาทำรูปร่างหน้าตาใหม่นะ
อ้าว
เมื่อก่อนมันจะเป็นไม่ใช่หน้า
อ๋อ
ไม่ใช่หน้า
จริงด้วยว่ะ
หนูอันนี้นะ
เมื่อก่อนมันก็จะเป็นรูป
โค้งๆอ่ะ
ใช่
โค้ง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 พระจันทร์อ่ะ
เดี๋ยวกำลังหาให้ดูอยู่ เมื่อก่อนมันจะรูปโค้งๆ
ใช่
กินยากๆมันจะบาดปาก แต่อันนี้เขาเปลี่ยนรูปร่างใหม่เป็น
เป็นหัวหนู
ไอตัวหัวหนูในคันชี่อ่ะ
หมีโกโก้นี่
อุ้ยรสชาติดีเหมือนเดิม
คือรสชาติเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ให้มันดูน่ารักขึ้น
มาทุกคนอันนี้เป็น category เวเฟอร์เหรอหรือว่าแครกเกอร์ก็ไม่เชิงแต่ยี่ห้อนี้ทุกคนน่าจะรู้จัก
สนิกเกอร์
สนิกเกอร์
ไม่ใช่ sneaker นะ
เวลาหิวโมโหนี่
หนูกัส
นูกัตเคลือบช็อกโกแลตนม ถุงนี้12ชิ้น145
เท่าไหร่
บาทเอาเรื่องอยู่นะ
12 ชิ้น145 บาท
145 บาทเมื่อคำนวณแล้วตกชิ้นละ12 บาทนี่ทุกคนรูปร่างหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้
อันนี้คือแบบไม่ได้แช่
แบบไม่ได้แช่
<laughs> ก็จะเละๆนิดนึง
ลองกัดดู สำหรับผมอร่อยแต่หวานเป็นนิด
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเหรออันนี้มันมีความเป็นช็อกโกแลตมีคาราเมลแล้วก็มีความหนึบๆของที่เป็นนูกัตและถั่วเฮ้ยอันนี้ผมชอบเลยแต่ถ้ารสหวานกว่านี้นิดจะดีมาก
คาราเมลมัน หวานไปอ่ะ
มันหวานแสบคอเลย
หวาน
แต่อันนี้หอมถั่ว
แต่หอมถั่วหอม
หอมถั่วหอมคาราเมล
คาราเมลนี่คือแบบเหมือนหนาๆเลยอะคาราเมล
คาราเมลนี่คือหนาตับแหละอันนี้ rare item
ถ้ากิน ให้กินแค่วันละอันนะต้องจำกัดการกินถ้าจะหวานขนาดเนี้ย
อันต่อมาอันนี้เรียกเป็น snack แล้วกันเป็น snack รสหมู
แต่แบบบางคนก็กินเป็น snack อะแต่ว่าอย่างเขาคนจีนใช่ป่ะเขากินกับข้าวต้มได้นะ
มันคือหมูแท่งกรอบอันนี้รส
ใช่
original ตาเจ้าสัว
ของเจ้าสัวนี่เขาแบบผลิตภัณฑ์
พวกนี้เยอะแยะมีอะไรนะข้าวตังหน้าหมูหยอง
เยอะ ข้าวตังหมูหยองอะไรอย่างเงี้ย
แพ็คนี้ที่เห็นเขาเขียนว่า safe pack ใช่ไหม199 บาท
อืม
เอาเรื่องนะมูลค่าสูงเมื่อเทียบกับของสะดวกซื้อในเซเว่นถือว่าค่อนข้างสูงแต่มันอาจจะไม่ได้แพงเพราะว่าปริมาณเขาก็ค่อนข้างเยอะแพ็คเบิ่มๆแต่มีให้2ถุงราคา199รวมทั้งหมดจะได้155
อืม
กรัม
อืม
110 กรัมบวก45 กรัมแต่นี้ผมไม่เคยกินเว้ยเอาตรงปะ ผมไม่ได้คิดไปเอง
<chuckles> เหมือนนะ <laughs> มันเหมือนอยู่ <laughs>
ผมไม่ได้คิดไปเองนะแต่มันค่อนข้างเหมือน อะไรให้ลองคอมเมนต์ดูถ้าคิดเหมือนผมแต่มันคือของคนเนี่ยแหละมันคือของคนนะเอาลองกินดู
อืม อืม
อร่อย
อร่อย
อ๋อมัน feeling คล้ายๆนี่เลยอ่ะหมูแผ่น
หมูแผ่นทอดกรอบ
ทอดกรอบรสชาติเดียวกันแต่แท่ง
แต่ว่า เปลี่ยนรูปแบบให้เป็นเหมือน
อุ้ย
snack อย่างเงี้ย
อร่อยนะ กินเพลินนะเนี่ย
อร่อย ไม่กินกับข้าวต้มอร่อยนะ จริง
มันจะออกหวานๆถ้าคนไม่เคยกินนะมันจะออกหวานหวาน
อืม
หวานหวานแล้วแบบรสชาติมันมีเค็มปลายนิดๆแต่หวานนำมาเลยกินเป็นขนมได้ข้าวต้มน่าจะอร่อย
เนาะกินกับข้าวต้มอร่อย
อันต่อมานี่เป็น category ที่เขาเรียกว่าอะไรเวฟละกันอาหารแช่แข็งของเซเว่นนี่คือเกี๊ยวกุ้งจักรพรรดิซุปหม่าล่าโอ้ฟังจากชื่อแล้วน่ากิน
ใช่
ราคา69 บาทกระแป๋งเนี่ย
โอ้ถ้วยไหน
69 บาท
เกือบ70 บาท
อีกบาทนึงก็ 70ค่อนข้างสูง
ค่อนไปทางจะ100แล้วนะ อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงหลังจากไปเวฟมาแล้วเปิดออกมาโอ้โห
อื้อฮือ
กลิ่นหอมมาก นี่ทุกคน น่ากินมาก
5
5 ตัวให้ดูความเกี๊ยว โอ้แล้วดูทรงมันแบบ
อ๋อ
ดูเป็นรูปแบบรูปกุ้งเป็นทรงกุ้งแท้ๆเลยดูดิเฉลี่ยแล้วเกือบ15
เออ
บาทต่อตัว
อืม
ลองดูแล้วกันซุปหม่าล่าด้วย
เป็นไง ชาไหม
ไม่ชาแต่หอมเกี๊ยวอร่อยมากลองชิมดูเกือบจะชาแต่ไม่ชาและหอมมากหอมพริกแต่ไส้ข้างในเนี่ย กุ้งน่าจะครึ่งตัว กุ้งตัวไซส์เล็กๆอ่ะมีครึ่งตัวแต่รสชาติที่เขาปรุงในตัวกุ้งในตัวหมูอ่ะเฮ้ยสดน้ำเว้ยโอ้โหเป็นไง
อืม เฮ้ยเป็นหม่าล่าที่ซดน้ำได้อ่ะ
ใช่อร่อย
อืมอืมอืม
มันตัวไส้เกี๊ยวที่เขาปรุงอ่ะรสชาติมันดีมากเลยนะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่
มันมีเค็มมันมีหวานนิดๆมันหวานจากตัวกุ้งด้วยคนที่ชอบกินหม่าล่านี่คือได้เลยนะแก้ขัดได้เลยอันต่อมาครับผมนี่อันนี้คือต๊อกโบกกิเป็นแบบว่าจะบอกว่าสำเร็จรูปไหมเป็นกึ่งสำเร็จรูปแล้วกันแต่ราคาเนี่ย80
ใช่
บาทคือเป็น category มาม่าหรือในถ้วยที่ราคาแพงมากซึ่งจริงๆแล้ว
อืม อ่าอ่า
ต๊อกโบกกิเนี่ยถ้าเราไปซื้อในของเวฟเซเว่น
อืม
มันถุงหนึ่งมันมี29 35ที่มันจะมีรสชีสมีไส้กรอกมีอะไรด้วย
อืมอืม อ๋อที่วางอยู่ตรงช่องเย็น
ที่มันจะมาอยู่ในช่องเดียวกับพวกแซนด์วิชอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
35 บาทเองแต่อันนี้80 บาท
มีชีสด้วยนะ
อันนี้มีชีสเหมือนกันอันนู้นก็มีเหมือนกันเยิ้มๆเลยไส้กรอกด้วยลองดูข้าง
มีชีสอันนู้นก็มีชีส ขอดูได้ไหม
ในคือยังไงบ้างอุ้ยอ้าวหมดแล้วเหรอ
อืม อันนี้เป็นชีส powder เป็นผงชีส
ผงชีสล้วนๆเลยเหรอ
ผงชีสล้วนเลย
อ้าวแล้วรสชาติอ่ะ
ก็เนี่ยคงอยู่ในนี้แล้วไม่ใช่อันนี้กันชื้นนะ
อันนี้ไม่ กำลังดูอยู่ว่า
ระ
อันนี้ห้ามกินนะ
ระวังนะ
อันนี้กินไม่ได้นะอันนี้เป็นกันชื้นเทใส่เข้าไป มันดูน้อยมากเลย มันดูน้อยนะ
มันดูน้อยอยู่
ค่อนข้างน้อยนะ ผงชีส ใส่เข้าไป รูปร่างหน้าตามข้างในก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปใส่น้ำร้อนแล้วเข้าไมโครเวฟกันครับผมต๊อกป๊อกเราได้แล้วหู
ว้าว
น่ากินอยู่นะ
ทำไมมันเลอะเทอะข้างนอก
มันน่าจะผุดออกมามันน่าจะเดือดทุกคนให้ดู อุ้ยควันท่วมเลยนะ
อืม น่ากินมาก
มันดูเคลือบชีสทุกอนู
อืม
ให้ดูอีกรอบดูดิ ดูความเคลือบดิ นะ
แต่80เป็นราคาที่แบบสูงเนาะ
ตัวแป้งต๊อกดีมากเลยตัวชีสนัวมากเป็น80 บาทที่
อร่อย
คุ้มค่ารสชาติอร่อยกว่า39 บาทหรือ35 บาทที่เป็นต๊อกบ๊อกแบบมี4ชิ้นอะของเซเว่นที่มันจะมีลูกชิ้นอะมันจะมีไส้กรอกอะผมชอบกินอยู่นั้นนะด้วยความที่อันนี้มันเป็นรสชีสเว้ยรสชีสอะเข้มข้นมาก
อืม อืม มันชีสนัวมาก
ชีสนัวมากแล้วเส้นต๊อกมันหนึบมาก
อืม
มันหนึบมันนัวมันนุ่มมากเลย ทุกคนอันนี้ลองไปหาดูนะตามครับตามกระป๋องมาม่าตามกระป๋องโจ๊กอะมันจะอยู่แอบอยู่
อืม
ลองดูสักครั้งก็ได้ผมว่าดีแต่กินบ่อยก็ไม่ไหวราคามันสูงไปน่าจะนำเข้ามา
คือ กินแค่แบบอยากรู้ว่าเป็นยังไงอะ โอเคอยู่นะ
อันต่อมานี่เป็น category ถั่วพวกนี้มันก็จะค่อนข้างราคาสูงอยู่แต่ถุงเนี้ย150
ใช่
กรัมเนี่ยราคา 139 บาท
อืมถ้าถุงใหญ่อะเอาจริงๆมันประมาณเกือบ500 ได้ปะ
เหมือนเคยเจอแมคคาเดเมียถุงใหญ่แมคคาเดเมียอย่างเดียว
อืมอืม
500 บาทครึ่งกิโลก็ถือว่าแพงแต่เนี้ยเราหาได้เท่านี้นี่คือ139 บาทมีอัลมอนด์มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์
มีแมคคาเดเมียแล้วก็
แมคคาเดเมียและพิชากิโอนี่หลากหลายมากอ่ะลองให้กล้องดู มันก็จะมีความหลากหลายนะที่สุดที่สุดและที่ผมรู้สึกว่ามันคือ king แล้วผมยกให้แมคคาเดเมีย
ใช่
แมคคาเดเมียนี่คือ king สุดแล้ว
อืมหอม
มันมันหวานหวานหอมหอมแต่กินเยอะๆไขมันน่าจะพอกตับแมคคาเดเมียอย่างว่าแหละของพวกนี้กินน้อยๆมีประโยชน์กินเยอะๆก็ไม่มีประโยชน์สักอย่าง
ทุกอย่างอะถ้ากินเยอะไปมัน
ทุกอย่างกินเยอะไปไม่ดีมะม่วงเขาให้เต็มเม็ดนะ
เต็มเม็ด
เขาไม่ได้ให้เม็ดแตกนะเขาให้แบบเต็มฝักเลยแต่ราคาเมื่อตระกูลถั่วแล้วค่อนข้างไปทางสูงแหละให้ผมเลือกกินคุ้มก็ถั่วปากอ้า หรือแม่ก็ถั่วลิสงอ้าวถั่วปากอ้าถุงเนี้ย20อ่ะ ปริมาณเนี้ย20 30อ่ะถ้าเป็นถั่วปากอ้าก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงอันนี้เป็น
อืม
category บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโดยปกติเราจะเห็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
40 50
40 44 บาท
50
50 บาทแต่อันนี้ เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อนงชิมเอ็กกะเจ๊ไฝ
อืม
ราคา65 บาท
โอ้
ปกติมาม่าเกาหลี40 บาทนี่ก็แพงแล้วโอน
อาๆนี่กินข้าวกะเพราได้จานหนึ่งเลยนะ
โอ้โหกะเพราไข่ดาวอ่ะกะเพราหมูกรอบราคานี้เลย
กะเพราหมูกรอบ กะเพราหมูกรอบไข่ดาวเลยนะ 65 บาทเนี่ย
ใช่ราคานี้เลย เส้นบะหมี่เนี่ยก็ปกติแต่มีความเล็กกว่าเกาหลีนิดนึงนะมันดูเป็นเหมือนบ้านเราปะ
อ๋อ ถ้าสมมุติว่าเป็นของเกาหลีเลยอะเส้นเขาจะแบบ
มันจะหนา
หนาๆดูนุ่มๆแต่อันนี้ค่อนข้างแบบเล็กๆหน่อย
อ๋อเส้นลงไปแล้วก็ผักก็มีตามเกิดหุย
เฮ้ย
เหมือนกันเลยหุยพร้อมกันเลยที่เอ้ยคืออะไรรู้ป่ะมันเป็นโลโก้ของ
ลองชิมอะ
นงชิมอ่ะเนี่ยไม่รู้เห็นปะ เนี่ยทีเนี้ยขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วว่าจังหวะที่เราเอาน้ำออกเนี่ยผักกับเนื้อหรือหมูเนี่ยจะออกเยอะแค่ไหน
ไม่แล้วถ้า แล้วทำไมเราไม่โกยใส่จานน่ะ
เออว่ะ
อืม เรารากนะ <chuckles>
เรียบร้อยทุกคนหลังจากที่เราใส่เครื่องใส่เรียบร้อยกลิ่นหอมมาก
อืม น่ากินนะ
แล้วดูเส้น ดิเส้นมีความเหนียวนุ่มมาก
ดูในกล้องเหมือนแบบเหมือนถ่ายโฆษณาเลยอะ
เออจริงแบบยืดแบบ โว้แต่กลิ่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ารสชาติอะไรด้วยเราไม่ได้รู้ด้วยรสชาติอะไรเราไม่อ่านด้วย
แต่รู้ว่าจะต้องมีต้มยำอะ
เอาละ มันเหมือนเป็นรสชาติต้มยำกุ้งแต่มีความพริกเกาหลี
ต้มยำกุ้งใส่พริกเกาหลี
เผ็ดเผ็ดแต่รู้สึกว่าเราชินกับรสชาติต้มยำกุ้งบ้านเรามากกว่าอันนี้มันมีความต้มยำกุ้งแต่มันเป็นรสชาติออกไปอินเตอร์นิดนึงอะ
อื
เป็นต้มยำกุ้งที่ไม่เค็ม
เป็นต้มยำกุ้งที่รสเค็มรสเปรี้ยว ความเปรี้ยวไม่มี
ไม่เปรี้ยวมากไม่เค็มมากแต่รสชาติยังคงเป็นต้มยำ
แต่เผ็ด
แต่สิ่งหนึ่งที่พุ่งคือโคตรเผ็ดเลย เผ็ดพุ่งเลยมันก็เป็นรสชาติที่มันเหมือนเกือบแล้วอะอีกนิดนึงอะสำหรับตัวผมอีกนิดนึง
ไม่เราอาจจะชินกับต้มยำกุ้งแบบไทยไง
ด้วยความที่เราชินกับรสชาติมาม่าต้มยำกุ้งเลยแต่พอมากินเจ้าเนี้ยมันรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ถึงแต่ไม่แน่คนต่างชาติที่เขาได้กินหรือคนเกาหลีที่เขาได้กินรสชาติเนี้ยเขาน่าจะอร่อย
อีกอย่างหนึ่งออกไปทางหวานนิดๆใครไม่กินเผ็ดนี่คือแบบ
ไม่ได้ ใครไม่กินเผ็ดใครไม่กินเผ็ดไม่ได้
กินไม่ได้ เพราะนี่ขนาดเรากินเผ็ดนะ
แต่ราคาก็ลองไปเทียบกันดูนะ65 บาท
ถามว่าน่าลองไหมน่าลองแต่ว่าใครจะ กินต่อหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนชอบละ
และอันนี้ครับผมหลังจากมาม่าเผ็ดไป นี่คือไอศครีมหรือไอติม
ไอติมวอ
เป็นไอติมวอไม่ใช่วอธรรมดา เป็นวอนำเข้าเพราะกระป๋องนี้ราคา149 บาทเป็นไอติมนำเข้า ซึ่งรสชาติเนี่ยเป็น dark chocolate อิตาเลียนช็อกโกแลตโอ้ให้ดูรูปร่างมัน เอาเว้ย
เอาง่ายๆคือเป็นวอลพรีเมียมใช่ไหม
ใช่ถ้าวอขนาดประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณ 49 บาท40
ไม่ถึง100
บาท40 50 60 มันจะเป็นถังอ่ะมันจะเป็นแบบ
อ๋อเพราะ
มันจะเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นรสโอริโอเป็นรสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รส วานิลารสสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตอะไรประมาณนั้นซึ่งในเนี้ยเขามีผสมเนื้อช็อกโกแลตหรือชิ้นช็อกโกแลตเข้าไปในรูปเนี่ยไม่ใช่ถั่วนะแต่เหมือนเป็นรูปแบบเนื้อช็อกโกแลต
ชิ้นน่าจะเป็นแบบเจอี้ก้อนๆกันบ้างแหละ
ช นๆ อ่ะลองดูไม่รู้แหละเห็นโยเห็นโย
นี่ไง
ทำไมรู้สึกว่ามันเหมือนไอติมวอลปกติ <laughs> มันเหมือนกินช็อกโกแลตที่มีช็อกโกแลตชิพของไอติมวอลปกติรสชาติช็อกโกแลตก็ดูมี dark มานิดนึงขมมานิดนึงแต่รสชาติมันไม่ได้โดดเด่น
แต่
ขนาดนั้น
ความนัวช็อกโกแลตนั่นไม่เหมือนกันเธอลองกินดูแล้วคือมันเป็นช็อกโกแลตที่แบบความเข้มช็อกโกแลตมันเข้ม
มันเป็น dark choc ไง ลิ้นเราอาจจะไม่ถึงอะแต่รู้สึกว่ารสชาติมันก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นในราคา149 บาทอะรู้สึกว่ามัน
เรารู้สึกว่ามันน่าจะว้าวกว่านี้เพราะว่าราคามันแพงไง
ใช่ หรือลิ้นเราอาจจะไม่ถึงนี่แหละครับผม10 ของแพงในเซเว่นเราก็รีวิวมาให้ดูถ้าเพื่อนคนไหนคิดว่ามีของในเซเว่นที่แพงกว่านี้อีกที่เรารีวิวอะลองคอมเมนต์กันไว้หน่อยยกเว้นเหล้าเบียร์นะเหล้าเบียร์เนี่ยมันแพงอยู่แล้วขวดเป็นพันอะไรอย่างงี้คือเราไม่นับเรานับแต่ของกินที่แบบมันกินได้จริงๆอะลองกันดูหน่อยเพราะบางเซเว่นมันมีไม่เหมือนกันอย่างเซเว่นเนี้ย10
อ๋อ
กว่าเซเว่นน่ะมีเซเว่นเดียวนะที่มีไอติมพรีเมียมแบบเนี้ย ก็ลองคอมเมนต์ไว้หน่อยจริงๆแล้วของพวกนี้อร่อยไม่อร่อยมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผมกับตัวโบมันขึ้นอยู่กับลิ้นของคนทั่วๆไป
ราคาก็เหมือนกันนะว่าถูกแพงแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่
สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยแอบแพงแล้วอะไรเงี้ย
ฝากกันด้วยคลิปนี้ครับผมใครชอบก็ฝากกันแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันไปสำหรับยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันกินกันยับเลย10 อย่างนี้ก็คือจุกๆแล้วเฮ้ยนี่ก็ตักไม่พักเลยนะมันหายไปครึ่งกระป๋องแล้วนะกินไปกินมามันก็อร่อยดีนะ